อรุณสวัสดิ์ธรรมเจ้า เคยสงสัยหรือไม่ ว่าทำไมยิ่งเจ้าวิ่งไล่ล่าความสุขมากเท่าไหร่ ใจของเจ้ากลับยิ่งรู้สึกขาดแคลนมากเท่านั้น เหมือนคนกระหายน้ำที่ดื่มน้ำทะเล ยิ่งดื่ม ยิ่งแสบคอ ยิ่งขอ ยิ่งไม่พอใจ เจ้าทำงานหนักแทบตาย เพื่อแลกกับกระเป๋าใบใหม่ เพื่อแลกกับมื้ออาหารที่หรูหรา แต่ความสุขที่ได้มากลับอยู่กับเจ้าเพียงชั่ววูบเดียว เหมือนไม้ขีดไฟที่จุดกลางพายุ สว่างวาบขึ้นมา แล้วก็ดับลง ทิ้งให้เจ้าต้องควานหาไม้ขีดก้านใหม่ วนเวียนไปไม่รู้จบ หากเจ้าอยากรู้วิธีออกจากกรงขังแห่งความอยากนี้ กดติดตามและไปฟังคลิปเต็มได้ที่ช่องของเรา เพื่อไขความลับแห่งใจไปด้วยกัน เจ้าหารู้ไหมว่า สิ่งที่เจ้าเรียกว่าความสุข แท้จริงแล้ว มันคือเหยื่อล่อที่แนบเนียนที่สุด ธรรมชาติสร้างรสหวานของความสุขมา เพื่อปิดบังสัจธรรมความจริง เหมือนน้ำผึ้งที่อาบอยู่บนคมมีด ทันทีที่เจ้าเผลอใจไปเลียรสหวานนั้น ลิ้นของเจ้าก็ถูกบาดจนเลือดไหลซิบโดยไม่รู้ตัว มันคือกับดักที่ทำให้เจ้าต้องเวียนว่ายตายเกิด ต้องร้องไห้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ถ้าเจ้าอยากรู้ว่าจะทำอย่างไรให้กินน้ำผึ้งได้โดยปากไม่เจ็บ และจะวางใจอย่างไร ให้เป็นอิสระจากรสหวานที่เคลือบยาพิษนี้ เจ้าต้อง